สวัสดีพี่น้อง สวัสดีแฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนคลับอีหลาอุ๋งอิ๋งทั้งที่ประเทศและก็ต่างประเทศ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มภูลังกา channel พี่น้อง มาทักทายกันช่วงเช้าของวันที่เก้าตุลาคมเนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนจังหน่อยพี่น้อง ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณ ช่องเจนางเด้อพี่น้องเด้อเจนาง เจ โอ วัน เนาะพี่น้องเนาะ เจ โอ หนึ่งนี่แหละ ทีมงาน เจ โอ วัน เฮานี่แหละพี่น้องเพิ่นไลฟ์สดไลฟ์สดให้เบิ่งเมื่อคืนนี่เบิดคืนเลย จนเต้ยลาเนาะพี่น้องเนาะจนนาทีสุดท้ายสุดยอดอีหลียกโป้ให้เลยเออเจ้าเฮ็ดให้ข่อยอึดหลับอดนอนนำเมื่อคืนนี่เจนางเจ้า เข้าไปยามใดก็บ่ยอมลงไลฟ์แกสุดยอดอีหลีเออบรรยากาศเมื่อคืนนี่เนาะพี่น้องเนาะเออเราจะมาคุยถึงเรื่องบรรยากาศเมื่อคืนนี่โอ้ดีใจนำกำนันแกะเนาะพี่น้องเนาะกำนันแกะเมื่อเพิ่นมาแก้มือรอบที่สามรอบที่สองแล้วพี่น้องรอบก่อนนั้นก็ฝนตกเนาะพี่น้องเนาะยกเลิกการแสดงไปมารอบนี้ก็โอ้บ่ผิดหวังพี่น้องโอ้คนมาให้กำลังใจคืนนี่โอ้หลายแฮงอีหลีพี่น้องเอ้ยได้ฮอดขยายสังกะสีพี่น้องบรรยากาศเมื่อคืนนี่แบบโอ้โหเนาะพี่น้องเนาะเออหนุ่มภูลังกาก็บ่หนีไปไสเลยเบิ่งช่องเจนางตลอดเลยเมื่อคืนจนนาทีสุดท้ายพี่น้องสุดยอดอีหลีเมื่อคืนนี่โอ้ประทับใจแฮงพี่น้องคอนเสิร์ตเมื่อคืนนี่แหมคนก็หลาย FC มาให้กำลังใจหลายแล้วก็มีอย่างหนึ่งนะเมื่อคืนนี่เนาะมันเบิ่งไอ้เบิ่งสาวน้อยปีนี้มันมันบ่เบื่อพี่น้องมันบ่เบื่อคือว่ามันคือแต่ละโชว์มันออกมานี่มันออกมาสู่สายตา FC คือมันโอ้อลังการแฮงพี่น้องแล้วก็มันเป็นภาพจอ แอล อี ดี แบบภาพแบบเพิ่นออกมาแต่ละโชว์มันมันสิต่างกันนะไฟเพิ่นสิโชว์แบบสีต่างกันนะเอฟเฟกต์มันสิต่างกันนะมันเลยเฮ็ดมันเลยเฮ็ดให้บ่เบื่อมันเบิ่งแล้วบ่เบื่อพี่น้องฉากผู้นั้นออกมาก็สีหนึ่งฉากผู้นี้ออกมาสีหนึ่งสีหนึ่งต่างกันไปจังซี้นะเฮาเบิ่งแล้วมันละบ่เบื่อมัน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 ตื่นเต้นอยู่ตลอดเมื่อคืนนี้ก็ได้เมื่อคืนมีหนุ่มภูลังกาในเบิ่งเมื่อคืนนี่นะจัดเต็มเลยเมื่อคืนเบิ่งยาวสาวเดียวอาลาดจบเกมไปเลยพี่น้องเมื่อคืนนี้โอ้ยยกเปิดมาเลยไฟแสงสีเสียงโอ้สุดยอดอีหลียอมรับว่าปีนี้ บัตรสองร้อยนี่ถือว่าคุ้มค่าพี่น้องเบิ่งแต่ไฟแสงสีก็คุ้มแล้วเมื่อคืนนี่นะ สำหรับผู้ใดเข้าไปเบิ่งหน้าเวทีเนาะพี่น้องเนาะ อืมบัตรสองร้อยนี่ก็ถือว่าคุ้มเบิ่งไฟนี่ก็คุ้มแล้ว อืม มันแบบมันมีหลายแนวหลาย แบบแนวให้เบิ่งแต่ละฉากแต่ละโชว์พี่น้องมันเลยโอ้ประทับใจแฮงปีนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงน่ะ เทิงเพิ่นเอาอัน อันนั้นมาประกอบนำหมูเด้งอะเนาะพี่น้องเนาะหมูเด้งมาเต้นช่วงอีหลาร้องเพลงนะ <laughs> เอาฮิปโปน้อยมาเด้งให้เบิ่งโอ้เข้าท่าเฮ็ดดีเฮ็ดได้แบบทุกรูปแบบอีหลีโชว์อันจอ เอ็ม วี ของสาวน้อยปีนี้แหมถือว่าโอ้มาแนวนี้ถือว่าเข้าทางเลยล่ะ คือมัน บัตรสองร้อยถือว่าถูกซ้ำบ่เด้พี่น้องสำหรับ คนบางคนเนาะพี่น้องเนาะมันแบบมันคืออยู่ในไปอยู่ในคอนเสิร์ตนี่ระดับประเทศระดับโลกไปพุ่นนะ คือมันไฟมันโอ้ อลังการแฮงพูดคำเดียวว่ามัน เบิ่งแบบบ่อยากกระพริบตาเลยแล้วไฟแต่ละโชว์ออกมานะโอ้ย เทิงโชว์ของอีหลาเมื่อคืนนี้อีหลาก็ใส่ชุดใหม่อีกโอ้ตาฮักแฮงพี่น้องเอ้ยหนุ่มภูลังกาเห็นแล้วก็ ผู้ใดบ่ฮักก็ย่างหนุ่มภูลังกาโพสต์ไปแล้ว ฮักผู้เดียวผู้ใดผู้ใดสิมาใส่อีหลาผู้ใดว่าอีหลาก็สร้างข่อยข่อยฮักอุ๋งอิ๋งที่ ใส่ชุดใดก็ตาฮักอีหลาพี่น้องเอ้ยยกโป้ให้เลยล่ะเป็นตาฮักตาแพง เออ สุดเมื่อคืนนี้แองตาฮักแฮงพี่น้องเอ้ยก็เอาะสมใบ เบิ่งแล้วก็ยิ้มตามเลยพี่น้องเมื่อคืนนี้โอ้ยเมื่อคืนนี้อีหลาเอาอยู่เลยพี่น้องเอ้ยคอนเสิร์ต ก็สิมี ช่วงอีหลาออกมา ช่วงอีหลาออกมาก็สิมี ฝนลงมาแหน่เริ่มลงมาแหน่แล้วพี่น้องเนาะเพราะเพราะว่าช่วงสี่ทุ่มนี่ฝนอยู่นุ่มๆพลังกายตกหนักเลยตกแห้งเลย บาดนี้ไหลไปพุ่นมันไหลลงไปทาง พุทธมณฑลสายหาพุ่นไปหาอีหลาพุ่นเลยปล่อยๆไปเรื่อยๆ มันไหลไปเรื่อยพี่มันไหลไปทางพุ่นพี่น้องไหลมาเรื่อยๆคิดว่าต้องไปหาอีหลาแน่นอนเลยฝนเพราะว่าช่วงสี่ทุ่มมันตกอยู่พี่ตกอยู่เทียนทะเลบางขุนเทียนนี่ตกตกหนักเลย คิดว่าจังไดก็บ่รอดแน่บ่ทันพอข้าวรอเกือบสิห้าทุ่มละช่วงอีหลาสิออกมานั่นพี่น้อง ฝนก็เริ่มไปฮอดพุ่นอีหลาร้องได้เพลงหนึ่งสองเพลงแล้ว ฝนก็ตกลงก็ถือว่าตกบ่แห้งยังทำการแสดงได้อยู่ ถือว่า ปลอดภัยเนาะพี่น้องเมื่อคืนก็ พอดีจบเตยล่าพอดีก็ฝนก็เริ่มแห้งขึ้นนะพี่น้องเนาะก็ถือว่าผ่านไปด้วยด้วยดี เออ ก็ถือว่าผ่านเมื่อคืนนี้ก็ได้โอ้หนุ่มภูลังกาเห็นแล้วปลื้มใจพี่น้องเมื่อคืน FC มาให้กำลังใจ สาวน้อยเพชรบ้านแพงหลายแฮงพี่น้องเมื่อคืนนี้โอ้ออนซอน สุดยอดอีหลี คุ้มเมื่อคืนนี่เบิ่ง เบิ่งจนบ่อยากปิดโทรศัพท์พี่น้องเฮ็ดงานก็เบิ่ง เอ่ เจ๊นางว่าจัดให้จัดเต็มเลยเมื่อคืนไล่จากหุ่นตะนาประตูแต่ ไล่ได้ช่วงอีหลามาที่แล้วจนฮอด จนฮอดเตยล่าโอ้สุดยอดอีหลีขอบคุณหลายๆเด้อเจนางเอ้ยเจ้ามาเรียนคลิปนี้เลยขอบคุณเจ้าหลายๆเลยจะไล่ก็เบิ่งคักไล่ไล่แน่ก็อึดหลับอึดนอนนำเจ้า <laughs> โพดพ่อเมื่อคืนนี่นะบรรยากาศแม่โอ้อบอุ่นแฮงพี่น้องสังกะสีเนียนนะยาในของแท้ของจริงอีหลากัน entertain หน้าเวทีเอาอยู่ทุกเวทีอีหลีพี่น้องเมื่อคืนยิ่งยิ่งช่วงฝนตกมาเที่ยงเนาะมันร้องบ่ได้นั่งตีเพิ่นเก็บเครื่องเก็บของเอาผ้ามาคลุม อีหลาร้องเสียงสดให้อั่นความฝันยังบ่ทันเครื่องน่ะเพลงนี่แหละ ร้องสดๆโอ้หนุ่มภูลังกาฟังน้ำตาไหลเลยพี่น้องม่วน อีหลาร้องสดให้ FC ฟังช่วง หยุดการ ดนตรีเพิ่นเล่นบ่ทันได้ช่วงนั้นน่ะหนุ่มภูลังกาฟังแล้วโอ้ยม่วนแฮงพี่น้องเอ้ย สุดยอดอีหลีเลยอีหลานี่ สมกับ FC เพิ่นตั้งตารอคอยเนาะพี่น้องคืนนี้จัดเตรียมอีหลีเมื่อคืนนี้โอ้ยโพดโพพี่น้อง ได้เบิ่งทุกช็อตทุกไลฟ์ทุกโชว์เลยเมื่อคืนหนุ่มภูลังกาก็บ่ยอมหลับยอมนอนคือกันล่ะเมื่อคืนนี้สู้เต็มที่ เออบอกได้คำเดียวว่าเมื่อคืนนี้สุดยอดอึ้งนำไฟแสงสี ของโชว์แต่ละโชว์พี่น้องมัน สุดยอดอีหลีจักสิหาคำใดมาเว้าเนาะพี่น้องเนาะบอกคำเดียวว่า ปังปีนี้แต่ว่าเวทีนี่อย่าปีหน้าก็เอาใหม่เด้ออย่าฟ้าวไปแก้ใหม่เด้อบอสโจเอ้ย ลงทุนหลายดีเวทีสีสันปีนี้ <laughs> ยังใส่ได้อีกเป็นปีสองปีมันมันอลังการแฮงสำสำหรับเวทีแล้วก็เครื่องเสียง ไฟแสงสีเนาะพี่น้องเนาะสุด สุดประทับใจอีหลีหนุ่มภูลังกาเบิ่งตลอดเลยเมื่อคืนนี่ก็ได้จนนาทีสุดท้าย ก็ถือว่าโอ้ผ่านไปโดยดีเนาะพี่น้องเนาะ ม่วนพี่น้องประทับใจแฮงเมื่อคืนนี้ อ่าเบิ่งจนบ่ง่วงนอนล่ะเบิ่งเอาอย่างเดียวเลยเมื่อคืนนี้ก็ได้ โชว์ของอีหลานี่ยิ่งประทับใจแฮงพี่น้องกับของบอสโจเนาะพี่น้องเนาะ เอาถ่ายคลิปก็ บ่มีหยังหลายพี่น้องก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตาม โดยเฉพาะเจนางเนาะพี่น้องที่เพิ่นไลฟ์สดให้เบิ่งเนาะอ่า ขอบคุณหลายๆนี่ มาถ่ายคลิปนี้ก็ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง สวัสดีครับ